สวัสดีครับ Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนะครับ พอดีเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับ คือ มันมีฝนตกนะครับ แล้วก็ มันจะมาท่วมแถวนี้หมดเลยนะครับนี่ ซึ่งผมก็ลืมเอาเครื่องเชื่อมเนี่ยครับ มาวางไว้กับพื้นตรงนี้ แล้วก็ลืมเก็บนะครับ ก็เป็น ถ้าถ้าใช้เสร็จก็ควรจะเก็บไว้นะครับ กับเครื่องเชื่อมแบบนี้ โดนน้ำมันก็เลยโดนน้ำครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็เลย มาให้ดูกันนะครับ มาลองใช้ดูกัน มันจะใช้ได้ไหม ซึ่งผมก็ได้ แกะออกมา แล้วนะครับ ถอดน็อตถอดอะไรออกมาดู เดี๋ยวมาดูสภาพข้างในนะครับ โดนน้ำท่วมมันจะเป็นยังไง นี่นะครับ สภาพข้างใน นี่จะได้ชัดๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นคราบน้ำมันจะขึ้นมาถึงระดับนี้เลยครับ ไม่รู้ว่ามันจะโดนมอเตอร์ตรงนี้หรือเปล่านะครับ นี่ เครื่องเชื่อมเครื่องนี้ นี่ก็จะเป็นรอย น้ำนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นสนิมด้วย ลืมเก็บนะครับ โดนฝน ตรงนี้ก็จะเป็น รอยน้ำนะครับ เต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ไหนปลั๊กมันอยู่ไหน ตรงหัวมิกตรงนี้นะครับ มันก็เปื้อน คราบ อะไรไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะเอามาวางไว้ข้างล่างแล้วกัน แล้วมาลองเสียบปลั๊กดูนะ มันจะใช้ได้หรือเปล่านะ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือ ทำไมมันเป็นสีแบบนี้ มันต้องลองนะครับ ถ้าพังก็คงจะได้ซื้อใหม่แล้วมั้ง นี่ครับสภาพ โอเค เรามาลอง เสียบกันดูเลย <laughs> ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่ก็ปลั๊กไฟนะครับ โดนน้ำโดนอะไรด้วย เดี๋ยวเสียบปลั๊กไฟก่อน โอเค ตอนนี้เสียบดูแล้ว นี่ก็เป็นสวิตช์นะครับ เฮ้ยเรามาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เครื่องเชื่อมเครื่องนี้ ถ้ามันใช้ได้ก็คงจะสุดยอดมากเลย โอเค เฮ้ย ไม่ติดนะครับ สงสัยจะพังหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่ปลั๊ก เดี๋ยวผมลองเสียบใหม่แล้วกัน ปลั๊กผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ โอเค ดูอีกทีนะครับ อืม มีไฟเขียวๆตรงนี้ด้วย นี่ครับ เครื่องก็ทำงานอยู่นะครับ โอเค เครื่องทำงานอยู่ ตรงนี้ทำงานไหม นี่ มาดูเหมือนมอเตอร์จะหมุนอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้น โอเค แต่ว่าตัวนี้ไม่หมุนเลย จะแก้ไขยังไงดี สงสัยหัวมิกมันจะฝืดนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงก่อนแล้วกัน ขอให้มันใช้ได้แล้วกันนะครับ ลองกดกดดูแล้วกันมันจะได้ไหม อ่ะโอเค หมุนอยู่ครับ มันต้องดึงช่วยนิดหน่อย มันจะค่อนข้างจะฝืดหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาลองเอามาเชื่อมดูมันจะได้ไหมอ้าว อ๋อ ไฟดับครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูหัวมันข้างในมีอะไรบ้าง เออ ข้างในมันจะเป็นยังไง โอ้โห สภาพโดนน้ำนะครับ โดนน้ำเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวใส่ไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้ดูว่ามันจะได้ไหม โอเคครับ ก็ก็ได้ต่อไฟเดี๋ยวลองเปิดอีกทีแล้วกัน โอเค นี่ก็จะเชื่อมกับเหล็กตรงนี้นะครับ อืม ใช้ได้อยู่นะ มาฝั่งนี้ดีกว่าครับ โอเคใช้ได้ นะครับ นี่ใช้ได้นะครับ ดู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 อีกทีแล้วกัน แต่แสงแสงมันจะรุนรุนแรงมากนะครับ นี่ครับแสงมันจะรุนแรงมาก โอเคสรุปแล้วว่าใช้ได้นะ ยังใช้ได้ต่อ ครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้วไว้ค่อยเจอกันใหม่นะครับ